องคมนตรีร่วมประชุมคณะทำงานการเงินและปรับภูมิทัศน์วัดสาลโคดม ที่ห้องประชุมชั้นหนึ่งทำเนียบองคมนตรีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์พร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานคณะทำงานการเงินและปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสาลโคดมร่วมประชุมคณะทำงานโดยมีระเบียบวาระต่างๆอาทิรายงานความคืบหน้าโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ตำบลทับยาและการก่อสร้างทางหลวงบริเวณทางเข้าวัดสาลโคดมรายงานความคืบหน้าการซ่อมแซมหน้าบันอุโบสถวัดสาลโคดมโครงการปรับปรุงสิ่งก่อสร้างและปรับภูมิทัศน์ภายในวัดสาลโคดมแนวทางการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเตรียมจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าพระกฐินให้คณะอำนวยการบูรณปฏิสังขรณ์วัดสาลโคดมจังหวัดสิงห์บุรีโดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานเชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสาขาสิงห์บุรีชื่อบัญชีวัดสาลโคดมเพื่อการบูรณปฏิสังขรณ์เลขที่บัญชี ห้าหกศูนย์ สองเจ็ดเก้า สองสองเจ็ด สาม